สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้บุหลันกับสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บบวบจ้า เก็บบวบหอม นี่งานนาพี่น้อง นี่จ้าบรรยากาศช่วงเช้าพี่น้อง ดอกบวบพี่น้อง บวบหอมในนาเขาจ้าพี่น้อง ปลูกไว้ในนาเขาจ้าปลูกง่ายๆบ่ได้ให้น้ำพี่น้อง นี่ นี่เอาเบิ่งเราจ้านี่ ลูกงามๆพี่น้อง บุหลันบ่ได้มา สามถึงสี่มื้อสี่มื้อประมาณนี้แหละพี่น้อง ใหญ่ข้าวเดียวพวกเนี้ยจ้ะ บวบใหญ่ข้าวเดียวพี่น้อง ช่วงเช้าๆนี่ดอกเขาสีเหลือง งามพี่น้อง เต็มงานนาเลยจ้ะนี่ นี่พี่น้อง ลูกงามๆเลยจ้ะนี่ จ้ะ เป็นลูกเป็นหน่วยดกเด้พี่น้อง ปลูกง่ายๆจ้ะปลูกแบบบ่ได้ลงทุนหยังหลายพี่น้อง ลูกงามๆเลยพี่น้องนี่ ผลผลิตก็ เป็นที่น่าพอใจได้พี่น้อง ลงทุนแค่ซื้อเมล็ดพันธุ์จ้ะ บรรยากาศ ปลูกในงานนางานเดียวพี่น้องนี่ งานบ่ใหญ่เด้จ้ะ บุหลันได้เก็บมานี่ สี่ห้ารอบแล้วพี่น้องแต่เก็บเก็บลูกมานี่จ้ะ ยังบ่ทันได้หมดอยู่พี่น้องก็ยังเขาก็ยังเท้าเครือไปเรื่อยแล้วก็เป็นหน่วยไปเรื่อยอยู่พี่น้อง นี่จ้ะ งามๆพี่น้องเบิ่งเนี่ยจ้ะ ว่าสั่นกับว่าสั่นเด้พี่น้องเบิ่งเนี่ย ลูกงามคักจ้ะนี่อ่อนๆอยู่เด้พี่น้อง ลูกงามลูกงามคักจ้ะ โอ้เบิ่งลูกเบิ่งลูกนี่พี่น้องนี่ เบิ่งเนี่ยจ้ะ เขาเท้าเครือมา มาเถอะคันแท้ไหมพี่น้องคันแท้หน้าไหมจ้ะนี่เบิ่งเนี่ย หน่วยงามคักพี่น้องนี่ นี่จ้ะ โอ้ยสะอ่อนเบิ่งเนี่ยพี่น้อง ใกล้สิเต็มตาแล้วไหมจ้ะ ผู้ใดสนใจสิเฮ็ดคือบุหลัน เฮ็ดได้เด้อพี่น้อง เฮ็ดได้เด้อจ้ะแบบบ่ได้ลงทุนอีหยังมากมายเลยพี่น้อง นี่ลูกหน่อย นี่ดอกของเขาพี่น้อง ช่วงดอกจังซี่ก็สามารถเก็บขายได้เด้พี่น้องนี่ ช่วงดอกจังซี่จ้ะนี่ นี่จ้ะ โอ้ยอันนี้แก่แล้วพี่น้อง บางเทื่อ <laughs> บางเทื่อเก็บบ่ทั่วพี่น้องเนี่ยอันนี้แก่แล้วไหมจ้ะ เอาไว้เฮ็ดพันธุ์ซะบ่หน่อยแก่นี่ นี่พี่น้อง แต่ว่าต้องเอาออกจ้ะส่วนมากบุหลันสิบ่สิบ่เก็บพันธุ์ไว้พี่น้องเพราะว่า เพราะว่าคันคันเราเก็บพันธุ์ไว้เองจั่งซี้ เขาสิบ่ค่อยสมบูรณ์พี่น้องส่วนมากบุหลันสิซื้อเมล็ดพันธุ์ใหม่เลยจ้ะ นี่ลูกนี้ค่อนข้างสิแก่แล้วพี่น้อง แก่แล้ว ถ้าเราเก็บบ่ทั่วนี่แต่ละรอบคันเราย่างเก็บบ่ทั่วนี่รอบรุ่นมาเขาก็สิแก่เนาะพี่น้อง ประมาณสามมื้อ สามมื้อสี่มื้อเอาให้เอาให้ดีเลยก็คือบ่บ่เกินบ่เกินสี่มื้อพี่น้อง ประมาณสามสี่มื้อนี่ก็คือเก็บเลยจ้ะ สามสี่มื้อเก็บเทื่อหนึ่งสามสี่มื้อเก็บเก็บเทื่อหนึ่งพี่น้อง นี่เขาจังสิบ่ เขาจังสิบ่ได้แก่พี่น้อง จังสิบ่ได้แก่จ้ะ เขาออกลูกออกลูกออกเร็วเด้พี่น้อง ใหญ่คราวเดียวจ้ะนี่ ใหญ่คราวเดียว เก็บอยู่พอปานนั้นพี่น้องเก็บบ่เบิดง่ายจ้ะ ปลูกบวบนี่ปลูกครั้งเดียวได้สามารถเก็บ เก็บลูกเก็บหน่วยได้ หลายชุดเด้อพี่น้อง ปลูกครั้งเดียวสามารถเก็บลูก เก็บหน่วยได้ หลายเทื่อจ้ะอันนี้ตัวนี้สิเป็นน้อยๆทันซ้ำนี่นี่สิประมาณ อีกสองมื้อนี่สิลูกเขาสิใหญ่เลยพี่น้อง ต้องมาเก็บจ้ะ เขาเขาใหญ่เร็วพี่น้องใหญ่คราวเดียว นี่แป๊บเดียวจ้ะนี่มันน้อยสั่นจ้ะ เพิ่งเป็น <laughs> เพิ่งเป็นชุดแรก นี่ <laughs> ว่าเป็นไส้กรอกพี่น้องเนี่ยสั้นๆนะ จักพันอีหยังแล้วจ้ะนี่ สงสัยป่นมานำกันมั้งเนี่ยพี่น้อง เนี่ยจ้ะ สั้นๆซะหรอ พี่น้อง งามจ้ะอ่อนๆเลย พี่น้องบรรยากาศ ลมพี่น้องมื้อนี้ลมจ้ะ ลมหนาวพี่น้อง ลมหนาวมาอีกแล้วจ้ะ ในช่วงต้นเดือนมีนาคมจั่งซี้มีลมหนาวมาอีกซ้ำแล้วพี่น้อง อันห่างๆนี่ ช่วงห่างๆนี่เขาบ่ค่อยเกิดพี่น้อง เขาบ่ค่อยเกิดเพราะว่าช่วงปลูกนั่น ดินช่วงนี้ เขาสิเป็นก้อนแหมพี่น้อง เป็นดินทามดินก้อนใหญ่ใหญ่ ก็เลยแบบเมล็ดพันธุ์ก็เลยเกิดบ่ค่อยดีปานใดพี่น้อง เต็มตาแล้วพี่น้องนี่ เต็มตาแล้วจ้ะ นี่พี่น้องเวลาเราย่างเลาะเก็บนั่น คันเราเลาะบ่ทั่วนี่ หรือเราแบบมองบ่เห็นจั่งซี้เขาสิได้เป็นหน่วยแก่จั่งซี้แหมพี่น้อง เราต้องเบิ่งดีดีเด้อจ้ะ เวลาเราเก็บนี่เราสิพย พยายามเก็บ เก็บไปเป็นชุดให้เขาหมดไปเป็นชุดเป็นชุดแหมพี่น้อง เก็บเบิ่งดีดีเลาะทั่วทั่วแหมจ้ะ นี่เลาะทั่วทั่วแบบ เวลาเรามาเก็บชุดชุดหลังจั่งซี้ มันก็จั่งสิได้ไปเป็นชุดเป็นชุดแหมพี่น้อง คันเราบ่เห็นเก็บบ่ทั่วจั่งซี้ มันก็สิได้หน่วยใหญ่จั่งซี้แหมพี่น้องนี่ มันสิก็สิแก่จ้ะ นี่มันสิเป็นคนละเป็นคนละชุดคนละรุ่นไปเลยพี่น้องนี่ แทนที่เราสิได้หน่วยหน่วยรุ่นเดียวกันจั่งซี้ เราก็สิได้ใหญ่แหน่น้อยแหน่จั่งซี้แหมพี่น้อง ทั้งใหญ่ทั้งน้อยจั่งซี้แหมจ้ะ มันบ่เป็นชุดแหมพี่น้อง เวลาเราเก็บเราก็พยายามเก็บทั่วทั่วจ้ะ เก็บทั่วทั่วให้ไปเป็นชุดเป็นชุดไปพี่น้อง นี่ เป็นจั่งซี้จ้ะ ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้จ้ะ คันพ่อแม่พี่น้องมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องจ้ะพี่น้อง คลิปกันเก็บบวบจ้ะ บวบงานนาพี่น้อง ปลูกบวบ ปลูกบวบหอมในนาข้าวพี่น้อง ปลูกง่ายๆบ่ต้องให้น้ำจ้ะพี่น้อง นี่ ปลูกง่ายๆบ่ต้องให้น้ำจ้ะ ได้กินแท้แน่นอนพี่น้อง นี่ ได้กินแท้แน่นอนจ้ะ ตอนนี้ก็เต็มตาแล้วพี่น้อง นี่จ้ะ ตาบุหลัน เก็บบ่ทันได้ทั่วอยู่พี่น้อง เดี๋ยวบุหลันสิเอาไปไว้ก่อนจ้าเดี๋ยวค่อยสิลงมาเก็บใหม่ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้า สุดท้ายก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมจ้า เป็นกำลังใจให้กับบุหลันจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกๆความ ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆอัน ความคิดเห็นที่พ่อแม่พี่น้องส่งเข้ามาเนาะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีมีความสุขทุกคนจ้า คลิปนี้สวัสดีจ้า